สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการจูเตกี้นะฮะวันนี้ผมอาจารย์เจเต้และเจจูนะส่วนบังกี้อ่า
อ้าวไปไหนอะวันนี้
ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับเขาเขาต้องไปรักษาตัวที่นึงแต่วันนี้เรามีสาวจากญี่ปุ่นนะมาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับอุ้ย
เฮ้ ย
อยากดูแล้วจะสิวันนี้เชิญน้องฮิมะคิคดะครับผม
อยาก
คมบังหวะคมบังหวะ
คมมังว่าแปลภาษาภาษาอะไรครับเนี่ย
กินข้าวหรือยัง
อ๋อภาษาอะไรเนี่ย
เอ้กูว่ากูถามว่าภาษาอะไรได้กินข้าวหรือยังไอ้เหี้ยอะไรวะพูดไทยได้ไหมพูดไทยได้ไหม
พูดได้ได้นิดหน่อย
พูดอังกฤษนะ
ไม่ได้เลยจะกูแต่งญี่ปุ่นพี่
เฮ้ย
โอ้ย
กูแต่งญี่ปุ่นครับ
ก็ผมทองก็นึกว่า นะวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ผมยาว
โอ้ยเหมือนนี่เลยปลาสวายรอแดกไอ้เหี้ยรอรอแดกอาหารนี่ชิบหาย
อ๋อสยายผมนะ
หนูมารอแดกครับ
อ่าโอเควันนี้นะมีรายการพิเศษของเราคือโอมากาเสะคอร์สนะครับจากเจ๊จูนะวันนี้โอ้โหทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยของของถูกหรือเปล่าไม่ใช่นะนี่เนื้อหมูนะครับเนื้ออ่าเนื้อหมูโชชาสี
โรบุตะคุณโรบุตะ ฮะ
โชชาสี
อะไรนะ
โชคชัยสี่ตลาดโชคชัยสี่ไอ้เหี้ยนะ เอาไอ้เหี้ยนี่งง
เอางง งงงง
เอาเอา
เอาเอา
เอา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 
อ่าถึงเวลานะครับตอนนี้เจจูพร้อมแล้วนะพร้อมยังครับอ่าพร้อมแล้วเจจูเมนูแรกคืออะไรครับผม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ เมนูแรกนี่ล้างปากก่อนเลยข้าวปั้นสาหร่ายป้ายด้วยปลาร้าสับ
ขอบเขตเอา
เฮ้ยเอาญี่ปุ่นแท้ๆเลยสั่งตรงมาเลยนะครับ
อ่าไทยญี่ปุ่นนะ ตรงมาจากไหน
ตรงมาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไง
โอเคตรงจากญี่ปุ่นโอเค
นี่ตรงมาจากไหนอะ
ไม่ใช่ตรงอย่างแม่โคเหรอ
สาหร่ายนี่สั่งตรงมาเลยนะครับ
ตรงจากญี่ปุ่น
เซเว่น
อ้าวอะไรครับเนี่ย
ปลาร้าสับนี่มาจากกาฬสินธุ์เลยสับมาเลย
ก็แปลก
แปลกโอ้โหนี่เป็นไง
อ่า
มือนี่ล้างยัง
มาแปลกนะแดกได้เปล่าไม่รู้นะ
โอ้
มา
สาหร่ายองุ่นญี่ปุ่นซะด้วยเย็ดเค
ข้าวปั้นสาหร่ายหน้าปลาร้าสับก่อนจะกินญี่ปุ่นไงก่อนกินก่อนกิน
เดี๋ยวพี่ป้อนเดี๋ยวพี่ป้อนเดี๋ยวพี่ป้อนพี่ป้อน
อะไรนะมันต้องพูดอะไรนะ อิตาลากิมา อ่ะเอ็มจีอีกกันละกันมา
เอ
เอ
อยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
อ กินแล้วนะครับเออ
อีกกันละกันมา
กินแล้วนะครับ
คำแรกนะครับคำแรกคำแรกคำแรกผมปลาร้าหล่นปลาร้าหล่น
คำแรกนะฮะ เดี๋ยวก่อน เอาปากก่อนเป็นไงเป็นไงเป็นไงครับเป็นไง เป็นไงครับน้องฮิมาฮิมา น้องฮิมาว่าไงน้องฮิมา
เอา เอา เอาเอา
โอ้โห
เอา
ไม่ออก
นั่งล้างปาก
ไม่
ล้างปากให้ดีขึ้น
ให้เฮียลงเนี่ย เหนื่อยยิ่งเว้ยมันปัญหามันควรพูดกับข้าวเหนียวไทยอ่ะดีละไม่ลั่นทุ่ง
ไม่ลั่นทุ่งไม่ลั่นทุ่งโอ้ยคำต่อไปกันเลยดีกว่าคำต่อไปนี่เป็นนี่เลย
เดี๋ยวไม่แดง อ่า
อะไรอ่ะ
ไอ้ยา
ไม่รู้จักเลย
อันนี้ล้างมือแล้วนะล้างมือแล้วนะ
ล้างมือแล้วโอเค
อันนี้คืออะไร
นี่
สะอาดสะอาดแน่นอนคนคนนี้
มันมีเกี๊ยวกรอบหมูย่าง
กินใหญ่ๆไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยจะหมาย
มือสั่นมึงหิวเหล้าปะเนี่ย มึงติดเหล้าแล้วอ๋อ
เขาไม่ได้ติดเหล้าไม่ได้ติดเหล้า
ไม่ต้องน้ำราดเพราะเรา
ติดหิมอย่างเดียว
อ๋อติดหิม
หมักมาเรียบร้อยแล้วบะหมี่เกี๊ยวกรอบ
จ้า
หมูย่าง
บาดปากเปล่า
กลมกล่อมไปกลมกล่อมไปคือเอานิ้วโป้งดันตรงกลางแล้วให้มันหักเข้าไปเลย
บากบากโอเค
มึงก็
อ่ะดันเข้าไปดิ
ขยันชงไอ้เหี้ย
เอานิ้วโป้งดันเข้าไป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 
อ๋อ อ๋อ
ดันเข้าไป
กรอบจริงกรอบจริงไอ้เหี้ย
เป็นไง
กรอบจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด
โอ้โห
โอเค
เป็นไงมังกี้ว่าไง
อร่อย
เอ้ยคนละ
เฮ้ย
เฮ้ยสุดยอด
รายการ
เฮ้ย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 
เลย
คนละรายการกันคนละรายการกันเฮ้ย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 
ไม่เอาไม่เอา
รันนุ่งเลยเว้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ได้ไหมไงอ่ะอ่ะบักช่วยยัดหน่อยดิเมื่อกี้ช่วยยัดกันหน่อย
อร่อย
แต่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 ถึงจะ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 โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลาหมักดองของไทยตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้ว
แค่บาทไปจบชื่อไม่ได้แดกชื่ออาหารหรือซอนก็ไม่รู้
มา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 
นี่ไงนี่เลย
แล้วไงต่อครับ
โอ้
ปูตัวเดียวมึงยังช้อนกันเลยนะ
เนี่ยราดน้ำเนี่ย
โอ้ยแซ่บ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 อ่า
น้ำน้ำซอสเราทำไว้เนี่ย กุ้งเนี่ยใช้กุ้งสดๆเลย
อืม
จากทะเลพริกกระเทียมนี่สับหยาบไปให้มันรู้สึกได้รับรสพริกกระเทียม
อืมกึดกึดเผ็ดเผ็ดนะ
มี texture มี texture
เอาแล้ว
เอา
ภาษาอังกฤษวันละคำครับผม
texture แปลว่า
พื้นผิว
ไอสัตว์มาทุกคลิปไอ้เหี้ย texture
คำที่สามนะครับ
อืม
กุ้งแช่น้ำปลาไม่เอาหางออกเลยเหรอ
ไปคนนี้ชอบกินหาง มาแล้วมาแล้วมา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 เอาไปไป
ตึกจะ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 
โอ้
เป็นไง
ยรันนุ่งเว้ย
เอ้ย เอ้ย
น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อย
เด็ดแท้
เด็ดไหม
อย่างที่บอกเลยว่ามันมี texture ของเนื้อกระเทียม
ตาแซ่ชา
ดีอ่ะ
ดีแย่ภาษาภาษาญี่ปุ่นบอกว่า
อ่ะ
นี่ถ้าอร่อยอย่างนี้นะนี่ไม่ลอกกันเลยนะไม่ไม่ลอก
ญี่ปุ่นไงอ่ะ
ไม่ภาษาญี่ปุ่น
กันเลยนะ
อ่ะไม่ไม่ลอกกันเลยถ้าอร่อยไม่
บอกว่า
อันนี้ไม่ลอกกันเลยนะ
ลอกกันเลย ไอ้ ได้รายการ
Very good
Very good. ไอ้สันหน้าของเขาเขามีแล้ว เขามีแล้วว้าวเข้าไปดิเข้าไป
ขยับรสชาติขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
อืม
เบรกเริ่มแตก
เฮ้ย
เออ
ปลาเก็นมันมา แจ๊ะแจ๊ะเลยนะ
เอ้ย
แจ๊ะแจ๊ะเลยนะ
สับรถว่ะสับรถมาว่ะ
สับเยอะสับเยอะ
แจ๊ะแจ๊ะเลย
วันนี้ได้แซลมอนมาโลเจ็ดหมื่นมันเยิ้มๆเลยครับ
อืม เนื้ออยู่ไหนครับ
มันเนื้อไม่มี
เนื้ออยู่ไหนฉันถามคำเดียว
เนื้อไม่มี
เนี่ยอันนี้โดโดเรมอนกลัวปลาอะไร
ปลาอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ปลาแซลมอน
โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้ว มึงมึงเรียกว่าโรยดีกว่าไม่ต้องเรียกว่าใส่
เดี๋ยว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 นะเนี่ยนะ
อ่ะ อืม
กูเนี่ยวันนั้นมาเนี่ยแต่งตัวเต็มนะกินพวกอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเออให้มันเข้ากับว่าเฮ้ยมันเป็นอาหารญี่ปุ่นนะ
อืม อ่า
อืม
กูนี่มาด้วยนามพิธีกรเนี่ยเออมันแต่งมันไม่แปลกหรอก
อ่า
อืม
แต่เดี๋ยวนะกล้องกล้องกล้องไอ้เหี้ยนั่นเขาแต่งทำไม กล้องเลยมั้ย
ไอสัตว์เขาต้องแบบควบคุมแบบว่า mood and tone ให้มัน
เออ
ครอบคลุม
เข้าหน่อยดิ
ใช่ตากล้องถ้าเขาไม่รู้สึกอ่ะเขาไม่อิน
อืม
เข้าใจไหมคุณ
อันนี้มันแค่อินไป
นี่ครับมาแล้วโอ้โห
เมนูนี้เรียกว่า
ข้าวสาหร่ายหนังปลาแซลมอนก่อนนอนเราจะคิดถึงเธอ
โอเค สดๆใช่ไหม
สดนะครับ
อ่าสดๆโอเค
ทางทางบ้านเขาจำไม่ได้อ่ะขอทางบ้านขอ
สาหร่ายห่อข้าว ข้าวสาหร่าย
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
อ่าเอากินดีกว่ากินเนี่ย อ่าระวังไข่กุ้งหกนะครับแพงนะไข่กุ้งนะ
ว้ายน่าดูเว้ย
เอ้ย
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่
ชอบใช่ไหม
ลั่นทุ่ง
เฮ้ยร้องร้องเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นชมชมคำนี้แต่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 แทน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 
อย่าไปจัด บาดูเซโง โมนากิ
ร้องเพลงไม่อย่าไปร้องเพลงชอบ
จบละจบละโอเคผ่านไปสี่คำแล้วรู้สึกว่าไงบ้างสี่คำที่ผ่านมา
ดีนะไล่ระดับไปเรื่อย
อะไรอ่ะ
อันนี้วันนี้ได้ได้ เนื้อวัว
ส่วนไหนมา
วากิว เอ แปด
ๆกินเบียร์ป่ะกินเบียร์ป่ะ
เอ แปด
กินเบียร์ป่ะ
ไม่กินเหล้า
พูดอะไรก็ไม่ถูก
เลี้ยงอยู่ในคอก
คอกนี้ติดแอร์เย็น
เปิดพัดลม
ให้หน่อยไม่ได้
วัวของเราตัว
ใหญ่มาก
เล็กนั่นนี่ทำนี้ มันต้องเลี้ยงเล็กๆไงมันดูแลง่ายไง
ลูกวัวเนี่ยลูกวัว
ลูกวัวมันดูแลง่ายไง
หรูหรา
ใช่ไหมล่ะ
วันนี้เขายาวเฮ้ย
เฮ้ยเขาสั้น
ขนนี่ยาวสวย
ใช่อันนี้ขนสวยจริงขนสวยจริง สวยจริง วัวขนยาวเลยขนฟูเลยเนี่ย เอ แปด วากิว
เอแปดเลยนะไม่ไม่มีไขมันแทรกเลยนะฮะ
ก็เนื้อเนี้ยเราผ่านการมาจากจากฟาร์มที่เลี้ยงอย่างดีที่เราติดต่อมาทำเพราะว่า
จังหวัดอะไร
ได้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น เนื้อวากิว เอ เก้า
วันนั้นเมานี่เห็นนั่งกิน เอ สี่
เดี๋ยวก่อน
ไม่แต่กระดาษนะ
แต่กระดาษเดี๋ยวนะ
เราจะเสิร์ฟเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว
พูดง่ายคือซอยจุนั่นเอง
ซอยจุเฮ้ย
อ่าไม่ใช่
นี่เลย ภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่า
ซอยจุเจีย
ฮะ
ซอยจุ
ฮะ
ซอยจุเนี่ย
เป็นไงครับฟังแล้วฟังแล้ว เฮ้ย
เฮีย
ดู
ดูพี่
ดูดูดู
แวบเข้าให้ วับ
เฮ้ยสีหน้าดีคนชอบเนื้อเขารู้อยู่แล้วคนเนี้ย
คือตามจริงแล้วอ่ะน้ำจิ้มอีสานแท้ๆเขาจะเน้นเค็ม
น่า
อ่าบางที่ก็ใส่ดีใส่ขมเข้าไปอีก
ถูกต้อง
ซึ่งเนี้ยไอเนี้ยคือน้ำน้ำจิ้มอีสานแท้เพราะมันต้องเค็ม
หรือว่า
อืมแต่เราไม่มีไม่มีไม่ดี
ใช่ป่ะ
ใช่มึงอะไม่มีดีไอ้สัส ก็ถือว่าก็คือมันดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าใครชอบน้ำจิ้มอย่างอื่นผมว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่แล้วแต่สูตรดีกว่าสูตรบางร้านก็ไม่เหมือนกันไงใช่ไหม
อืม อ่า
ผมชอบใส่ดี
แต่เนี้ย อ่าชอบใส่ดีผมว่าคนไม่มีดี
อ่า อ่า
อ่า
โดยรวมแล้วก็
โดยรวมแล้วก็คือโอเคเนื้อสดดี
ไม่ถึงไอ้
อ่า
แต่
เหี้ยนะไม่ไม่ถึง
อย่างเดียวคือมึงหั่นหนามากเลยเฮียมึงเคี้ยวไม่ได้
เป็นไงครับผ่าน ผ่านไปแล้วห้าคำ
ห้าคำดีดีดีโอเคอ่ะนี่ห้าคำแล้วอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยอย่างเงี้ยเข้าสุดท้ายเหรอ
คำที่หกคืออะไร
คำที่หกนี่ทีเด็ดของร้านเราเลย
โอ้โห
ของของเราเลยวันนี้เลย
เปิดมาเลยดีกว่าอย่างนี้ผม
บนโต๊ะนี้ไม่มีเดี๋ยวให้เด็กเอามาให้
อ่ะ ให้เด็กไหม
หลังร้านเด็กหลังร้าน
อ่ะเรียกมาเลยเด็กอะ
ชื่ออะไรเด็กชื่ออะไร
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้เหี้ยเขาแต่ง ขัดหูขัดตากูว่ะเหมือนจะแย่งอะเหมือนจะแย่งเก้าที่กูเลยนะ
เออ ขอหน่อยภูมิกับ
เดี๋ยว
หรือกูจำผิดวะ
main course มึงจะเดินมาแล้วเนี่ย main course มึงจะไปเที่ยวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ มีด้วงมาสี่ตัวนะครับอันนี้คือด้วงสาคูมันนอนนิ่งแล้วอันนี้คือเป็น main course ของเราเลย
แต่ว่าผมเคยดูกินกันดิบๆเป็นเป็นดิ้นๆเลยนะ
เดินเลยเหรอโอ้ไม่เอาไม่กล้ากิน
เออ ไม่ไม่ไม่
อ่ะไปไปไปครั้งนี้กินเองไหม
นะขอลองนะ เพราะว่ามันอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยถึงละถึงจะถึงจะถึงจะโหละโหละ
ลั่นทุ่ง
เฮ้ยเป็นไงวะ
มันมันอ่ะ
น่ะ
กินกับน้ำจิ้มอร่อย
จานเต้เต้ลอง
มันคือด้วง มันคือคือด้วงด้วงมะพร้าวใช่ไหมฮะเพราะ
ด้วงสาคู
ด้วงสาคูเนาะ
มันก็เรียกได้ผม
เรียกได้เหมือนกันนะ
ก็ผมพอรู้แหละว่ามันกินพวกแบบไอ้กากมะพร้าวพวกอะไรเงี้ยเขาเลี้ยงเป็นส่งองค์ส่งออกอะไรนะเนี่ยทำไปเล่นไป
อ่า อ่า ปากกว้างเขาบอกให้มันจะได้กลิ่นมันไม่มีอักว่างเออ เฮ้ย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  ยังไงยังไง
เรียบร้อย
ยังไง ยังไง
อาโล
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
คือข้างในผมได้ได้รสของไอ้มะพร้าวมะพร้าวที่มันกินนะ
อ่า
มัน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 แบบ
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เชื่อหรอกพี่โกหกผม
อ่าเดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยว
วัดกันที่ใคร
กูไม่กูไม่กูไม่โอเค
ตากล้องมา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 
อ่าจิ้มจิ้มกันนะ
ไอ้หนู มานี่มานี่มานี่
เอาละอยู่ที่มึงละ
โอ้ยไส้เยิ้มเลยอ่ะ
นี่นะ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 
เอา
กินได้เหรอวะ
เออกึบเดียวเลย
วับ
อื
เออ
ม
มึงว่าได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
เสียงยังแตกเป็นสองต่อหนึ่ง
อ้าวไปต่อ
เอ้ามึงเหลือคน
เหลือคนใครดีใคร
เอ้ยต้องเอาคนที่เมนหลักของรายการเลย
ใคร เมนหลักเลย
ไม่ใช่เนี่ย
เมนหลัก
คนที่เขามีเขาควบคุมเราอยู่เนี่ย
อ่ะ
อ้าวไป
เอาให้ใคร
ไอ้แต้มอ่า
ภูมิกับ
เอาเด็กผมไม่ใช่ลองลอง
ลองลอง ลองลองลอง
อ้าวเชิญ
เอาละ
ลองลอง
เชิญเชิญเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ให้ภูมิกับนะ
เออมันกินได้
อ่า
เอาเร็ว
เชื่อกู
เอา
เออ เอาไอ้ไอ้ตัด ตัดสินได้ดีตัดสินออกมาให้ดี
หน้าไม่เก่ง
ตัดสินยังไงยังไง เอายัง ยังไงยังไง สรุปเป็นไง
ไอ้เหี้ยน้ำจิ้มอ่ะอร่อย
เออ
แต่ด้วงไม่เอาได้ไหม
ตายแล้วตัดสินว่า
อย่าไปกินเลยทำให้มันเป็นไปคลุกไปอะไรให้มันอร่อยเอออย่าไปกิน
สามต่อหนึ่งว่าอย่าไปกิน สุดท้ายแล้วแปลว่า
กูไม่เอา กูไม่เอาอีกแล้วไอ้สัตว์
วัตถุดิบวัตถุดิบรับทำอะไรผมไม่ได้นะ
อ่าไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
จะทำอะไร อ่าเก่งเก่งครับเก่ง
เก๋าเลยเก๋าเลย
โอมากาเสะ low cost
อ่าของเราหาวัตถุดิบตาม
อ่า
ตลาดบ้านเรา
ใช่
อ่าอร่อยนะครับไม่ใช่ไม่อร่อยก็
อ่า
อ่า
คือทุกอย่างมันกินได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเอง
ใช่
อ่า
ถูกจริตไหมอ่า
อย่างใช่อย่างเขาชอบอ่ะก็เมื่อกี้ครับ
ผมก็กินได้นะผมว่าผมชอบ
อ่า อย่างอย่างอ่าด้วงสาคูเนี่ยอ่าอย่างเขาชอบแต่ผมไม่โอเคมันกินได้แหละอ่ะเอาง่ายๆกินได้มันเป็นสินค้าส่งออกซะด้วยซ้ำ
อืม ใช่ใช่
นะ
ด้วงด้วงด้วงอันเนี้ยมีสปอนเซอร์มา
อ๋อได้จากที่ไหนมาเนี่ย
อ่า จากฟาร์มเจ้านางน้อยฟาร์มด้วงสาคู
น่า
โอ
ไป้ตามกันได้ไปตามกันได้
โอเคนะครับแต่จริงอ่ะเดี๋ยวเราลองลองทอดกันดูน่าจะอร่อยกว่านี้เพราะว่าตามจริงด้วยด้วยด้วยว่ามันมันก็กินกรึบๆอยู่แล้วถ้าทางมันก็คงอร่อยแล้วถ้าเอาไปทอดหรือเอาไปคั่วอะไรเงี้ยครับก็ส่วนวันนี้เราก็คงต้องจากกันไปก่อน
อืม อืม
เพราะว่าอาจจะต้องไปห้องน้ำกันก่อนแล้วตอนนี้ เหี้ยอะไรก็ต้อง
ม้าที่ว่าเร็วยังไม่สู้
เอาต่อ
เงินที่กู้มึงคืนเขาหรือยัง โอเค โอเคแล้วก็ลาไปก่อนครับวันนี้กล่าวสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากด
อ่า
subscribe และกด
ซับปลาร้าด้วยนะ
ในการรายการชื่อว่า
จูเตกี้
อ่ากด
อ่าจูเตกี้นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดตุ้งกดติ้งกดอืม
กดกระดิ่งนะฝากกด
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
<laughs>